ใหม่กับทางช่องเจ็ดใช่ไหมคะ,คะก็วันนี้คิดว่าก็น่าจะมีข่าวลื่นล่ไปบ้างแล้วนะครับแล้วก็ดีใจว่าวันนี้จะได้มีโอกาสมาแบบบอกอย่างเป็นทางการให้กับสื่อมวลชนแล้วก็ทุกๆคนด้วยเพราะเพราะว่าตัวติ๊กเองเนยครับกำลังจะมาเป็นผู้จัดละครให้กับช่องเจ็ดครับก็มีข่าวว่าพี่อ้๊อพัชราภามาเป็นนางเอกจริงไหมคะพี่อ้๊อมาเป็นนางเอกจริงค่ะ ติดต่อยังไงคะหลายคนแบบก็ใช้วิธีการโทรศัพท์ไปคับก็ติดต่อจริงๆแล้วสำหรับเรื่องนี้ครับเราก็ติดต่อผ่านทางสถานีช่องเจ็ดนะครับว่าเราพอจะขอตัวนางเอกคนนี้หน่อยได้ไหมครับอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ก็ต้องทางนี้แล้ทางนั้นเนี่ยก็ต้องถามตัวพัชราภาว่าเขาอยากจะ ในละครหรือยางอะไรเงี้ยพร้อมไม้ติดงานอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับเปร้ยติดต่อไปเขาติดเองเลยในเรื่องก็มีผมเล่นด้วยค่ะเป็นเอกเลยไหมคมับแง้มแง้มแง้มก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งในนั้นดีกว่าค่ะเป็นส่วนหนึ่งในนั้นทำไมเรื่องแรกถึงเลือกเป็นอัมพชราภาอะไรครับพี่ติ๊กเพราะว่าเนื่องจากว่าบทละครแล้วก็มาจากบทประพันธ์ในเรื่องนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะต้องใช้คนในคาแรคเตอร์ในแบบพระจราภานะคะเราก็เห็นว่าจริงๆแล้วเราก็มองมองมองว่าจะเป็นใครแล้วก็เป็นใครไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าเรารู้สึกว่าต้องเป็นผู้หญิงคนนี้เท่านั้นการติดต,ต่อไปเขาบอกยังไงบ้างครับก็แน่นอนเราก็ต้องพยายามที่จะบอกว่าเรากำลังจะทําอะไรเราก็ทั้งในการพูดคุยกันแล้วก็ในการส่งเรื่องย่อนะครับ ทีมงานตัวละครต่างๆที่จะเล่นรวมถึงทีมงานผู้กำกับอะไรเงี้ยครับเราใช้อ้อนเยอะขนาดไหนครับพี่จีกับเราพี่อ้อมพี่อมจะใช่อ่อนคือผมว่าเราใช้ความจริงใจครับ <c oughs> <c oughs> เราใช้ความจริงใจแต่นี่ว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่จะได้ร่วมงานกันจริงๆริงเลยนะเ, <c oughs> เคยเคยเล่นละครกันมาหนึ่งเรื่องแล้วค่ะ <c oughs> ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยประมาณสิบกว่าปีที่แล้วนางสาวจริงใจกับนายแสนดีถ้าเกิดยังจำกันได้ทางช่องเจ็บ นะครับล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากห่างหายกันไปนานกี่ปีครับพี่ปิ๊าถ้านับแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะ1 8ปอ่ะ18 18ปปี18ปีโอ้โห18ปีได้เจอเธออีกครั้งหนึ่งเธอยังปิ๊งเหมือนเดิมการทำงานกันมาต้องกันปรับหรือว่ายังไงบ้างไหมคะพี่ปิ๊าคิดว่าถ้าจะต้องทำงานร่วมกันพอดีเจอไม่ได้เจอนาน ปรับแหลคะครับคือผมว่าคือคือนนตอนนี้เรายังไม่ได้เจอกันแต่ว่าก่อนที่จะทํางานร่วมกันเนี่ยก็ต้องมาเจอกันก่อนอาจจะมีเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยมานั่งอ่านบทแล้วก็ผมเชื่อว่าในการปรับต่างๆเนี่ยไม่น่าจะยากเ,เพราะว่าคิดว่าด้วยประสบการณ์การทํางานต่างๆรวมถึงความเป็นมืออาชีพของตัวพัชราภาเองแล้วเนี่ยเราก็ต้องยอมรับแล้วก็ เราสามารถที่จะสามารถจูนกันได้อยู่แล้วแน่ๆอยู่แล้วนะครับรวมถึงในตัวของทีมงานและพุ่มกับผมเชื่อว่าส่วนผสมต่างๆเนี่ยจะทําให้ให้การทํางานนั้นเพิ่มความประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะยังมีความตื่นเต้นอยู่ไหมครับยังต้องเจอพี่อ้ําครั้งนึงตื่นเต้นวันนี้ก็ยังตื่นเต้นนะฮะ <laughs> <laughs> ตื่นเต้นแบบโอ้เป็นวันที่แบบเ,ออเราได้มีโอกาสทํางานชิ้นใหม่ๆแล้วก็ได้ได้เจองานใหม่ๆได้เจอ คนที่เราเคยร่วมงานด้วยรวมถึงได้เจอคนใหม่ๆที่จะได้ร่วมงานกันต่อไปครับแต่เราหาพี่อ้ําม่ยังคะแบบคุยส<ง>่วนตัวรเออยังไม่ได้คุยเป็นการส่วนตัวแต่เราติดต่อผ่านทางทีมงานไปอะนะคะ <c oughs> แล้วก็ตอนนี้เพียงบอกเบื้องต้นเนี่ยต้องบอกว่าพัชราภาเนี่ยฮะโทษผมติดเลือด <c oughs> เ,เดี๋ยวเรียกอ้ําดีกว่าเรียกอ้ําจะได้สั้นๆนะอ <c oughs> ้ําเนี่ยครับเขาช่วงนี้น่าจะติดงานแล้วก็เลยยังไม่อยากจะไปกวนงานอุ่นเขานะคะ แล้วก็แต่ถ้ามีอะไรที่เขาอยากจะได้เพิ่มเติมอย่างเช่นตัวของลุกของนางเอกเรื่องนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยเราก็จะส่งศกไปก่อนอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็เดี๋ยวรอให้เขาทํางานชิ้นตนึงจบก่อนแล้วเดี๋ยวก็คิดว่าจะได้คุยกยันอย่างเต็มที่ค่ะชื่อเรื่องลมพัดผ่านดาวาโรแมนติกแนะนะ่ๆเป็นโรแมนติกเป็นเป็นโรแมนติก ดราม่านะครับมาจากบทประพันธ์นะครับของคุณหญิงวินิตาซึ่งมีฉายาเออซึ่งซึ่งชนะซึ่งใช้นามปากกาว่าวววินิจฉัยกุลกลายเป็นยังไงเว่าตอนนี้ตกจูบอย่างนี้นะครับพี่เจ๊เอ้พี่ติ๊กนะ <c oughs> อันนั้นจะโหดไปหน่อยนะฮะอยากอยากดูแบบนั้นเหรอฮะอยากค<อ>่ะอยาก <c oughs> อ,อาายากบอกเบาๆถึติ๊ก จะเริ่มเมื่อไหร่จะดูคเริ่มเมื่อไหร่เออจากนี้ไปเราคาดว่าน่าจะเริ่มได้ประมาณช่วงกรกฎาคมนะกรกฎาคมอืนักแสดงนะะแบบมีข่าวว่ามีน้องเข้มเล่นด้วยจริงไหมคะอันนี้ตามก็ตามนั้นนะครับก็มีผมมีพัชราภาแล้วก็มีน้องเข้มแล้วก็มีเจี๊ยบสุพิทภา และอื่นๆและอื่นๆแสดงว่าพระเอกกับนางเอกหลายคนหรือพระเอกหลายคนหรืออะไรอย่างเงี้ยคือผมจะเป็นจะาจาาคือผมไม่แน่ใจว่าเราจะเรียกว่าพระเอกหรือเปล่านะครับในสำหรับตัวละครคือผมว่าเราเราเรียกว่าเป็นเป็นตัวหลักดีกว่านะครับเป็นตัวหลักของเรื่องก็จะมีมีเนี่ยครับมีประมาณสี่คนแล้วก็มีนักแสดงช่องเจ็ดอีกอีกหลายคนเลยเหมือนกันนะครับแล้วก็รวมถึงตัวนักแสดงอื่นๆที่มาเติมสีสันอย่างเช่น เจดาดาดีเจอองซานี hmm. อะไรเงี้ยฮะับแค่กักแสดงคนต้น่าจะอยากจะรอดูเรากดดันไหมคะอ่าคือลําพังตัวเราเองในการทํางานเนี่ยครับเราก็ก็มีภาวะในการกดดันอยู่แล้วนะคะ mm hmm. เพราะว่าเราก็ต้องกังวลในหลายๆอย่างงานชิ้นนี้เป็นงานชิ้นชิ้นใหม่ๆของเราเป็นงานละครชิ้นแรก ที่เราได้ลงมือทําเองในทุกๆขั้นตอนดังนั้นในในแค่การทํางานก็กดดันอยู่แล้วนะครับแล้วก็แน่นอนครับว่าส,สภาพสิ่งแวดล้อมตา่างๆรวมถึงผู้ชมเนี่ยเขาก็น่าจะมีความคาดหวังนะครับแล้วก็รวมถึงบทประพันธ์เรื่องนี้เนี่ยยังไม่เคยถูกสร้างที่ไหนมาก่อนนะครับอันนี้เป็นเป็นครั้งแรกก็เราก็พยายามที่จะ ที่จะาหาทีมงานนะครับแล้วก็รวมถึงจัดสรรเรื่องราวต่างๆรวมถึงในเรื่องของช่องว่างต่างๆที่เราอ่อนอะไรเงี้ยครับพยายามทําให้ให้สร้างเป็นทีมงานที่แข็งแกร่งนะครับเพง่ทะทาให้เกิดการขับเคลื่อนสำหรับ,รบละครเรื่องนี้ให้ได้ในในทางที่ดีที่สุดเลยต้นแฟนไม่เคยไปติดในพัสดของผู้จัดละครอะไรทำให้พิจารณาไว้ นั่นนะสิผมเองก็ไม่เคยเห็นในตัวเองแบบนี้มาก่อนเหมือนกัน <laughs> <c oughs> ในในการที่เราทํางานเนี่ยครับแน่นอนว่ามันก็ต้องมีค่อยๆพัฒนาการของตัวเองในระดับขั้นต่อๆไปนะครับรวมถึงในส่วนของการทํางานเบื้องหลังอย่างนี้ก็ถือว่าเราก้าวขาเข้ามาอีกข้างหนึ่งในการทํางานเบื้องหลังนะครับแล้วก็ผมคิดว่า เราอยากจะเปิดโอกาสผมไม่นคนเปิดโอกาสไม่ว่าเปิดโอกาสกับคนอื่นเปิดโอกาสให้ตัวเองนะครับในเมื่อณเวลานี้เราสามารถมีโอกาสแล้วเราก็อยากจะได้เห็นงานหรือว่าสิ่งที่เป็นเรื่องราวที่ยังไม่มีใครทําแล้วผมเองก็อยากจะทําอยากจะเห็นมันดังนั้นเราจะลองดูแล้วก็อยากจะลองทําด้วยตัวเราเองนะครับแล้วก็ต้อง ต้องขอบคุณมากที่ทางสถานีธุรทัศช่องเจ็ดในกาแฟโอกาสกับผมครับต้องต้องแต่เด็กอืติก็ยังรับคุณขาเราไหมครับเป็นพิเศษอยังรับนะครับ <c oughs> เ,เป็นพิอเอกใช่ไหมครับ <c oughs> ถ้าเขาให้เป็นนะคะ <c oughs> ออขอบคุณค่ะรุ่งคุณตั้งเยอะไหมคะแบบวางกลมกลมจัดขายต่างประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ยอในประเทศไทยคะ่ะในประเทศไทย แต่ว่าในในเรื่องเราก็จะมีในส่วนของต่างประเทศบ้างแต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันสามารถจะมีมุมไหนที่เราสามารถหลอกได้เปล่าอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็ไม่น่าจะยากอะไรเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเทคโนโลยีมันมันค่อนข้างจะก้าวล้ำแล้วนะครับแล้วก็ผมว่าคนผู้ชมเนี่ยครับเขาน่าจะโฟกัสในเรื่องของของเรื่องของการแสดงมากกว่านะครับแล้วก็โอเค ถ้าเกิดว่าเรามีองค์ประกอบส่วนต่างๆที่มันดีขึ้นเนี่ยผมว่ามันก็จะส่งเสริมทําให้เ,เรื่องนี้มันน่าสนใจเพิ่มมากขึ้นทุก<ช>หมดหน้าตักงทีมเอกในเรือร่องของโปรดักชั่นต่างๆอย่างนั้นเลยเหรอครับกดหน้าตักเ,เรียกว่าเราพยายามที่จะทํางานอย่างเต็มที่ดีกว่านะครับแล้วก็ผมก็เป็นอย่างนี้ครับพอเวลาเราทําอะไรก็จะทํางานชิ้นนั้นแล้วก็รับผิดชอบงานชิ้นนั้นอย่างเต็มที่ จะมีตากล้าน้องๆมาร่วมงานด้วยไหมครูบลูกๆ uh, มายถึงแกรนด์เดอะบรอดเจอร์สใช่ไหมครัอ๋อแบบน้องตองปีน้องไปน่ะค่ะอ๋อในบทละครไม่น่าจะมีตัวนี้ก็ในอนาคตเราเราไม่ทราบหรอกคราว่าทาัทาง้ทงทั้งทั้งสองคนแล้วเนี่ยเขาจะชอบในแบบไหน <c oughs> แล้วก็ถ้าเกิดเขาชอบในแบบนี้เราก็ไม่ได้ติดขัดอะไรก็เต็มที่เขามีความสนใจในงานแสดงอยู่ในงานในวงการ เออดต่ตอนนี้เด็กๆในสมัยนี้ครับเขาจะดูพวกชาแนต่างๆไม่ว่าจะเป็น f a e b o o k YouTube อะไรเงี้ยแล้วก็เด็กๆเดีเด๋ยวนี้เขาก็อยากจะเป็นเหมือนยูทูบเบอร์นะครับ <c oughs> ผมว่าเขาอาจจะได้มีโอกาสเริ่มต้นจากสิ่งสิ่งนี้ก่อนอะไรแบบเนี้ยครับถ้าเกิดเขาชอบนะครับไม่มเริ่มมีบ้างไหมคบมีนะฮะ <c oughs> <3 S 1> เขาเนี่ยบางทีเราเขาแบบอยากจะเล่นอะไร แล้วเขาก็แอบไปถ่ายเองเหมือนกับเป็นแบบเป็นพิธีกรเองเป็นผู้นำอย่างเช่นแกะการ์ดโปเกมอนมาแล้วก็แบบโอเควันนี้เขาได้อันนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะอัดคลิปไว้ต่างต่างแน้องเคยติดตามรายการคุณพ่อไหมคะเขาได้ดูเจ้าป่าเข้าเมืองค่ะเจ้าป่าเข้าเมืองเขาก็จะชอบในในบางตอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยเฉพาะในตอนที่เขามาอยู่ในในรายการด้วยก็จะดูวนๆหลายๆรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีสมมติให้คุณพ่อ้ไหมคะแอบสมมติให้คุณพ่ออย่างเงี้ย อ๋อคือเขาไม่ได้สมมุติว่าเป็นคุณพ่อนะครับแต่ว่าอ่เขาจะเห็นจากรายการนตเกเตอร์ที่เขาจะทําแบบเออเขาจะตะเบะอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีเขาก็จะกวนพ่ออะไรอย่างเงี้ยก็มาเซล์พ่ออะไรอย่างเงี้ยใช่ฮะใช่ฮะหรือบางทีแล้วอาจจะมีคนข้างนอกแซล์เข้ามาหรือว่าฝากมาถึงพ่ออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเขามีขอทริคหรือว่าขอแบบอ่ เคล็ดลับกับคุณพ่อไหมครัะไม่มีครับไม่มีครับคือผมว่าตอนนี้ความสนใจของเขากับกับในในด้านการแสดงเนี่ยยังไม่ได้มีอะไรนะครับแล้วก็เขายังสนใจตามสไตล์ของเขาในวัยเด็กครับเล่นของเล่นสนใจเรื่องกีฬาอะไรแบบนี้ครับแล้วก็ยังไม่ได้สนใจในด้านวงการบันเทิงมากเท่าไหร่นักเพียงแต่ว่าบางทีเราเขาดูรายการทีวี ที่เป็นน้องๆเด็กๆแล้วก็เขาเป็นแบบยูทูบเบอร์อะไรเงี้ยมารีวิวของเล่นอ่บางทีแล้วเขาก็อยากจะ,ะรีวิวของเล่นเป็นเหมือนกับคนอื่นเขาประมาณนี้ครับแต่คนแซวว่าแบบคนที่จะมาลมความหล่อลอมาตักงวิธได้ก็คือสองคนนี้แหละเอออย่าคาดหวังแบบนั้นนะครับ <laughs> <laughs> อย่าคาดหวังแบบนั้นท <laughs> นทีครับก็หลายคนคบอกยกให้เป็นแบมพาร์ลุงไทย ก็ตามการละเวลาล่ะค่ะตามการละเวลาเพราะว่าเดี๋ยวนี้แล้วมันก็เก่าไปใหม่มาครับในในบางบทบาทที่เราเคยเคยเล่นไปแล้วเนี่ยครับณปัจจุบันน,บนี้เราอาจจะเล่นในบทบาทแบบนั้นไม่ได้แล้วนะครับเราก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนบทบาทไปนะครับแต่ก็เราก็จะพยายามที่จะเหมือนกับต้องพยายามที่จะค่อยๆหางานที่มันเหมาะกับตัวเราเอง กับฉายาแบบพายเมืองไทยพี่ติ๊กรู้สึกไงบ้างครับอกแฟนๆยกให้เรเปีน่ะเราป่าหรอจังเลยยังต้องกินเลือดทุกวันเลยนะกินเลือดไครนะกินเลือดใครเถขินไหมครับคนแบบมองบ่อยหรือคือแบก็เขินนะฮะเขินนะคะเดี๋ยวเขาไปพูดอย่างนี้เยอะๆเดี๋ยวเขาเห็นตัวจริงไม่เห็นจะเหมือนกับในทีวีที่เขาบอกกันเลยไม่ทำยังไงดีคะเดี๋ยวแบบ คนชอบเปรียบเทียบตั้งแต่สมัยสองทีรัก้าตุ่นแต่อ่อนว่าแบบหน้าไม่เปลี่ยนเลยเปลี่ยนครับเปลี่ยนตอนนั้นยังละอ่อนมากเลยครับตอนนั้นยังละอ่อนมากเคล็ดลับก็คือเพื่อตัวเองยังไงครับก็ไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรอะค่ะ <ๆ S 1> ผมว่า,าบางทีแล้วเนี่ยช่างที่เป็นเมคอัพเขาอาจจะเก่งก็ได้นะครับเราพยายามแบบลบริ้วรอยต่างๆของเราให้มันแบบเนียนๆนะครับแล้วก็ผมว่า อย่างที่ผ่านมาเนี่ยผมอาจจะใช้ชีวิตที่มันโลดโผนมากก็คือใช้ร่างกายเยอะอยู่ในป่าอะไรเงี้ยกลับมาก็ดำทีหนึ่งแล้วก็มือไม้ต่างๆหรืออะไรต่างๆมันก็มันก็กล้านนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ในป่าน้อยลงอยู่ในเมืองมากขึ้นก็เริ่มขาวขึ้นอะไรเงี้ยครับเริ่มได้พักผ่อนเยอะเดินทางน้อยลงอะไรเงี้ยครับผมว่ามันก็เหมือนกับเราก็ต้องดูแลตัวเองแล้วก็ต้องฟื้นฟูตัวเองดีๆ อะไรเงี้ยคะ่ะเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเจอน้องเข้มอีกต้องถอดเสือ้อไหมคะแย่เลยไปถึงผมหรือเข้มคะคัมภู่ค่ะเอาไว้รอดูอ,อยากให้ถอดไหมคะอยากค่ะอยากให้ใครถอดคะต้องหล่อมวยตื่นเต้นกับกดบาทรู้จักตัวเองยังไงภาพมาขนาดไหนตื่นเต้นมากนะคะตืน่นเต้นมากเออผมว่ามันเป็นอะไรที่ต้องรับผิดชอบเยอะมาก มันคือมันคือทั้งหมดนะฮะนอกจากในเรื่องของศิลปะแล้วเนี่ยมันคือเรื่องของการบริหารจัดการด้วยนะครับรวมถึงจิตวิทยาด้วยรวมถึงศาสตรห์หลายๆอย่างด้วยแต่ว่าผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ท้าทายแล้วเ,เราก็พยายามอยากจะทําให้มันสำเร็จนะครับเพราะว่าผมคิดว่าเราเราเป็นคนไม่อยากจะ จะอยู่นิ่งในในในตรงนี้แล้วก็อยากจะพัฒนาตัวเองต่อไปนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยเราได้มีโอกาสลองดูอย่างเต็มที่แล้วสุดความสามารถแล้วหรือยังอะไรเงี้ยครับมันอาจจะไม่ดีก็ได้หรือมันอาจจะดีไปเลยก็ได้เราไม่รู้ถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีโอกาสได้ลงมือทามันค่ะติดหาแอบๆสอบถันนี่คือหาขามาทำอะไรเงี้ยค่ะอันนี้เป็นเรื่องความเชื่อเนาะพี่มูก็ไหมคะมูเป็นมูไม่ปังจริงๆแล้ว ตัวติ๊กเองไม่ได้มาสายนี้เลยนะคะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าว่าจะต้องทำยังไงอันนี้ก็ต้องดูว่าในส่วนของทีมงานเราผู้กำกับโปรดิวเซอร์ะอะไรเงี้ยเขามีความเชื่อในระดับไหน<ม>อะไรเงี้ยแล้วก็ผมคิดว่าเราต้องไม่เอาตัวเองเป็นที่ตั้งนะครับเราเอาเอาส่วนรวมดีกว่าว่าส่วนรวมสบายใจในแบบไหนรวมถึงส่วนรวมของนักแสดงด้วย คือเราอยากจะให้ทุกๆคนสบายใจมีที่ปรึกษาทางด้านจิตวิญญาณไหมคะวเออ่ยังไม่มีเลยครับมีด้านแนะนำไหมฮะอยากตัวเข้มเองก็ใส่มูเหมือนกันนะครับเอ้าวเหรอครับโอเคถ้างั้นผมมีที่ปรึกษาแล้วนะครับคือพัชราภากับเข้มโอเคได้ครับอ้าวมูนี่เหรอมูมาแซวเลยไปพี่เจกคะแล้วเรื่องของการเปิดใต้เพลงนะคะผลการส่งน้ำเสียง เออตอนนี้ก็ดีนะคะตอนนี้ดีช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงระหว่างที่น้องเดินสายโปรโมทกันนะครับถ้าเกิดน,น้องๆไปเจอเออสื่อที่ไหนเนี่ยครับไปเจอมาแล้วใช่ไหมค,ครับเจอพวกนี้ก็ต้องเออฝากด้วยนะจีบได้ไหมคะจีบได้ค่ะแต่จะ <ยา S 1> จีบติดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะก็คือฟีดแบ็กดีเออฟีดแบ็กดีฟีดแบ็กดีค่ะแล้วก็วกเราก็ได้ดูจากในคอมเมนต์ตามที่ต่างๆ ก็ถือว่าคอมเมนต์มาในเชิงที่บวกนะครับแล้วก็คนก็ก็ชมนะครับในเรื่องของอความสามารถของน้องรวมถึงในเรื่องของการที่เขาออกไปเจอสื่อต่างๆไปข้างนอกเนี่ยเขาเขาสามารถที่จะทำได้ดีเทคแคร์ได้ดีนะครับอะไรเงี้ยรวมถึงในเรื่องสิ่งต่างๆที่บางอย่างเล็กๆน้อยๆที่เราสอนเข้าไปเนี่ยอืเขาได้ทำในสิ่งที่เราสอนน้องน้องชาเลนด์ด้วยนะคะพี่เตี เอ่อ Crazy Love รักบ้าบอชาเลนส์เขาบอกว่าพิตตี้กับเต้นได้เด็กๆมาเรื่อยๆเดี๋ยวก่อนใครบอกมาครับพี่เจ้น้องๆบใช่ขอพิตตี้กับเต้นได้ใช่อยากให้เต้นหน่อยเด็กๆเด็กเต้นอ่าเดี๋ยวอีกไม่นานอาจจะได้เห็นใครอีกไม่นานดูว่าจะเป็นทุกเลยอย่าเลยครับวันนี้มันสดไปหน่อยมันสดไปหน่อยขอแบบมันสามารถเทคได้ดีกว่าค พี <formation jin inh throat> <at> ่งฝาเป็นแนงานมารับผู้จัดคนใหม่ปลายแดงโอเคครับก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับสําหรับผลงานที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับกับงานใหม่ๆชิ้นนี้ที่มาเป็นผู้จัดทางช่องเจ็ดนะครับกับละครเรื่องนี้ครับลมพัดผ่านดาวขอฝากวด้วยนะครับแล้วก็จะพยายามทําอย่างเต็มที่ให้ดีที่สุดครับรับคุณไ่ได้ดูเมื่อไหร่แต่ร้อนไปนอดีใจร้อนไปนิดนึงครับ ีป <Okay. S 1> ีหน้าเร็วนี้เออถ้าจะได้ชมกันก็น่าจะเป็นในปี66นะคร2566ไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าก็ต้องต้องรอ,อ,อติดตามกันแต่ว่าในช่วงหลานที่เราถ่ายทำหรืออะไรก็จะมีข่าวคราวมาให้แฟนๆได้ติดตามตลอดเวลาอยู่แล้วแล้วก็ตอนนี้เราโลกเรามันค่อนข้างที่จะดีะครับมีเทคโนโลยีต่างๆที่สามารถสื่อสารกันได้นะครับผ่านในเรื่องของโลกโซเชียลต่างๆนะครับ ก็ฝากทั้งงานละครนะครับแล้วก็ฝากทั้งงานซิงเกิลแรกของน้องๆแก๊งพ็อกซี่ได้ครับโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะี่ถามควารบริษัทที่มาทำเป็นบริษัทเราใช้ชื่อว่าอะไรนะใช้คำว่า Dreamer Society Creation ค่ะ Dreamer Society Creation อันเดียวกับค่ายเพลงไหมคะค่ายเพลงคือ Dreamer Society Management อ๋ออันนี้ Creation Creation ค่ะขอบคุณค่ะ เรา i n s e r เนะครับพี่ติ๊กเฮ้ยรู้ป่ะผมผมชอบวิธีแบบนี้มากเลยอ่ะ